เจอกันเดือนหน้าสารัชย้ำบีจีโฟกัสบุรีรัมย์ทีมแรก สวัสดีครับเบลกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ กองกลางบีจีปทุมยูไนเต็ดย้ำทีมโฟกัสปราสาทสายฟ้าเป็นอันดับแรกหลังเตรียมเจอกันในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ สารัช อยู่เย็นกองกลางคนสำคัญบีจีปทุมยูไนเต็ดมองว่า สิบหก ทีมโตโยต้าไทยลีกปีนี้แข็งแกร่งทั้งหมดแต่สิ่งสำคัญขณะนี้คือการโฟกัสคู่แข่งนัดต่อไปอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมแรก ห้องเครื่องวัย ยี่สิบแปด ปีเพิ่งย้ายจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาอยู่กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดโดยหลังจากผ่านไปประมาณ สอง เดือนล่าสุดสารัช อยู่เย็นกล่าวถึงความพร้อมต่างๆโดยเฉพาะในแง่ของการปรับตัวว่าตอนนี้ก็โอเคขึ้นเรื่อยๆทั้งการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมและเทคนิคที่พี่โอ่งดุสิตเฉลิมแสงต้องการในสนามครับสภาพความฟิตก็โอเคครับแต่การที่เราห่างจากเกมไปนานเราก็ต้องพยายามปรับจังหวะให้มันใกล้เคียงกับที่ผ่านมาให้ได้มากที่สุดซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแมตช์การแข่งขันด้วยที่ต้องค่อยๆปรับไปทีละสเต็ปและส่วนตัวก็ยังเชื่อว่ายังอยู่ในระดับที่มาตรฐานอยู่เรื่องความสัมพันธ์ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็ปรับตัวได้ไม่ยากครับและหลักๆน่าจะเป็นเรื่องเทคนิคที่พี่โอ่งวางไว้มากกว่า กองกลางทีมชาติไทยกล่าวต่อผมว่ามันหนักอยู่แล้วครับ เพราะไทยลีกปีนี้มี สิบหก ทีมซึ่งทุกทีมพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรไม่ใช่บุรีรัมย์อย่างเดียวดังนั้นผมว่าเราควรโฟกัสไปทีละนัดมากกว่าไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บี ยู หรือท่าเรือที่เราจะเจอเราต้องไปโฟกัสบุรีรัมย์เป็นอันดับแรกหาวิธีที่จะเข้าเล่นกับเขาและผมคิดว่าพี่โอ่งน่าจะมีวิธีการเล่นไว้อยู่แล้วครับ สุดท้ายฝากแฟนบอลติดตามด้วยครับด้วยกฎที่สามารถเข้ามาดูได้แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจเราครับตัวผมและทีมก็ทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับสารัชทิ้งท้ายด้วยความมุ่งมั่น บีจีปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับรองแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า วันที่ สิบสาม กันยายนนี้ที่ลีโอสเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกา